อืมนี่ของเรา เช้า อืมมากินน้ำกันจ้ะ พริกก่อน สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้าไปเอาหนึ่งฝี ปลาร้า ใส่ข้าวไก่ด้วยนะมีตีนไก่พร้อม อืมนี่ของเรา นี่ นี่ อืมกินเลยนะ <laughs> เรื่องนี้พี่น้อง มือยุ่มเลยได้พอดีเด้ อืมขึ้นอยากพ่อครัว เช้าเช้า อืม ทำไมเค็มจัง ปลาใช้น้ำ
ใส่แต่ปลาร้า
ปลาร้าเลยวะ ใช้ทั้งสองอย่างได้เลย อืม อืมอ๋อ มากินน้ำกันจ้ะ อืม เข้าตาแล้วแม่ อืม ขยาวหมกพริกก่อน อืม เมนูง่ายผู้ใดก็กินได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นกินไม่ไหว <laughs> อืมแค่รุ่นหรอบ่ แค่รุ่นหรอมังมีก็ยังกัดมาละ ลำปะจาย่างเก็บหมูอู้ โอ้ย อืม มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง มีคนอยากมันก็อยู่บ่ อืม อืม รุ่นนี้กินได้ทั้งวัน อืม แคบหมูกันนิดเดียวน้องพี่น้องเอ้ย <laughs> หล่นทั้งนี้ เหนื่อยหัวข้าว อ่ะข้าวมาแล้ว ชิมละ ไว้กินลังไม่เดี๋ยวจับน้อง นั่งลายเจ็บหัวเข่านะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจากพี่น้องกะขอสวัสดีจ้า